ในการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทบำเพ็ญเป็นสังฆทาน สังฆทานในองค์สมเด็จชิตมานกล่าวไว้แล้วว่าบุคคลใดถวายสังฆทานด้วยความเต็มใจด้วยศรัทธาแท้หนึ่งครั้งในชีวิต แค่ครั้งเดียวนะ องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรตรัสว่าจะตายและไปเกิดกี่ชาติก็ตามกว่าจะเข้านิพพานท่านจะไม่พบกับความยากจนเข็ญใจ จะมีความสุขในการใช้ทรัพย์สินทั้งหลายคือทรัพย์สินจะบริบูรณ์ รายการที่สองการสร้างวิหารทานถ้าเกิดจากตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็มีวิมานอยู่ ถ้ามาเป็นคนใหม่ก็มีที่อยู่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ขัดข้องในที่อยู่ การถวายธรรมทานบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าว่าท่านไม่ไปนิพพานในชาตินี้ ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะเป็นบัณฑิตมีความฉลาดมาก ถ้ากลับมาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากเป็นกรณีพิเศษ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเทพก็ทรงตรัสว่าการสร้างพระพุทธรูป เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนี้เป็นตัวยืนให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าปรารถนานิพพานจะได้ในชาตินี้ ก็รวมความว่าเมื่อคืนนี้เจริญพระกรรมฐานองค์สมเด็จพระจินสีท่านเสด็จมา มากันมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีความสำคัญด้านบัญชีต่ำก็คือพญายมท่านก็มา มีเจ้าหน้าที่ของท่านมามากมายืนสวดกระยกหยิกโยนจดยืนจดหยุกหยิกหยุกหยิกก็ถามว่าจดอะไรกัน ถามว่าคนที่มาทั้งหมดที่นั้นมีใครบ้างจะลงนรก ท่านบอกว่าผมไม่ได้จดลงนรก ผมจดห้ามลงนรก นี่จะโง่ตายวะไอ้พวกนี้จะไม่รู้จักนรกกันแล้วแต่ยำหมาเนี่ย ทานก็เลยบอกว่าห้ามแบบไหนถ้าบอกทานเนี่ยกำลังใหญ่มากทานสี่อย่างนี้ เป็นทางที่มีกำลังสูงเป็นทานส่งผลพระนิพพานตรง ถ้าทุกคนตั้งใจพระนิพพานได้ชาตินี้แน่ ก็ถามได้บอกว่าคนหลายคนด้วยกันนะมากด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็ขนาดนี้ บางคนทำกรรมต่างวาระต่างกรรมกันบางทีบางคนละอกุศลไม่ได้ จะต้องทำอกุศลบางอย่างบางประการ ถ้าจะไปสบายนิพพานได้ยังไง ท่านบอกว่าคนทั้งหลายถ้าไม่ทำอนันตริยกรรม คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าหรือทำสังฆเภทหมายว่าทำพระสงฆ์ให้แตกกัน หรือขโมยของสงฆ์ ถ้ากรรมทั้งห้าประการนี้ไม่มีแก่บุคคลนั้น กรรมที่เป็นอกุศลบางอย่างจะเข้ามาแทรกในระหว่างชีวิตได้ ถ้าตอนปลายของชีวิตคือใกล้จะตายกรรมประเภทนี้จะต้องถอยตัวออกไป กรรมที่เป็นกุศลใหญ่จะเข้าสนองตอนนั้นทุกคนจะเกิดมีความเบื่อหน่ายในร่างกายเพราะมีทุกขเวทนามาก ไม่อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปในตอนนั้นถ้าตายเมื่อไรก็ปณิพานเมื่อนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านนำเรื่องกรรมมาเทศให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง คือเทศไปเทศมาเวลาเหลือสามนาทีไม่เป็นไรเอากันตอนท้ายนี้ก็แล้วกัน จำไม่ว่าเมื่อคืนนี้พญายมท่านยืนยัน ว่าคนทุกคนที่บำเพ็ญกุศลทานสี่ประการนี้แล้ว ท่านได้ยืนยันต่อหน้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แต่ว่าทุกคนถ้าไม่ทันไม่ทำอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมเป็นกรรมหนักมาก คือไม่ฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ ไม่ฆ่าพระอรหันต์ ไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต หรือว่าไม่ทำไม่ไม่ทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกกันให้ระวังให้ดีนะ การยุแยงแต่แข่งแสะให้สงฆ์แตกกันคนนั้นสงสัยคนนี้คนนี้สงสัยคนนั้นคนนั้นเป็นศัตรูกับองค์นี้องค์นี้ศัตรูองค์นั้นนี่ทำให้สงฆ์แตกกัน อย่างนี้ไปสวรรค์ก็ไม่ได้ และหลังจากนั้นท่านบอกถ้าไม่ขโมยของสงฆ์ ทั้งหมดนี้ถ้าไม่มีกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ชาตินี้ท่านมีโอกาสไปนิพพานแน่ถ้าท่านหวังนิพพาน